ว้าวตรงนี้มีชิงช้าครับ <laughs> ถ่ายรูปอ่ะ โอ้ตัวเล็กเล่นน้ำ โอ้ บรรยากาศดีมากนะครับเพื่อนที่ หาดสอนะครับ น้ำใสมาก ทะเลใสมากนะครับ เหมาะกับพาเด็กๆมาเล่นนะ มา เล่นน้ำกัน ว้าวไม่สวยจังเลย แล้วต้องแลกบัตรเข้าเลยไหมเนี่ย
ต้องเสียตังค์
ถามว่าไม่มีร้านอาหารตรงนี้เลยจิ้มจุ่มเจียว สวัสดีผู้ติดตามรับชมนะครับตอนนี้เราอยู่สัตหีบนะครับ เป็น หาดสอนะแม่20 บาทครับ ยินดีต้อนรับ20 บาทนะ <laughs> หาดสอยินดีต้อนรับ โอ้หาดใสมากเลยอะ
ไม่ค่อยเล่นน้ำได้ด้วย
ใช่ใช่
แต่ว่าคลื่นมันแรงเล่นไม่ได้
นั่นที่แรกว่าจะพาลูกมาเนี่ย ทำมา เนี่ย เป็นเพื่อนเรา ไปหาที่จอดรถกันก่อน โอ้ก็ยังเป็นหาดไม่ได้ กว้างมากเนาะ หาดเล็ก
แต่ว่าน้ำสีฟ้าสีเขียวปนกันเลย
ๆสวยมากมากเลย
มันไม่มีเสือมาเลย
อ๋อนี่ไงที่จอดรถอยู่เลย ตรงนี้ได้ไหม วันนี้ เสือเราก็ไม่มี
ไม่มีไม่ได้เอามาสักอย่าง
แต่ก็จะมีพื้นที่ ให้กางเต็นท์ด้วยนะ
นี่เป็นที่พัก
ห้องพัก โอ้ น้ำใสมาก ใสเนาะ
เขียวเลยเด็ก
ไม่มีที่จอด
ที่นอนอย่างดีเลยคนนี้ได้มา
ไม่มีลิง
ลานจอดมีเยอะแยะเลย
จอดไม่ได้ดี
ก็มีตั้งเยอะ
ว้าว ใสมากน้ำใสมาก
ฝั่งนี้จะมีห้องน้ำ
ยังมีร้านกาแฟของนี้เลย โอ้ดีนะ ปกติเรามาแต่หาใส่แก้วกัน มีกางเกงเปลี่ยนด้วยนะ
ก็มี
ก็มีร้านอาหารด้วย ตรงนี้ป่ะ
มีเยอะแยะไปเรื่อยๆอู้ตัวนี้เขียวมากเลย
ตรงหน้าก็มี นี่ที่นั่งเต็นท์ไป
อืม
ที่นั่งนี่เลยที่จอดไป
ต้องมีเสือมา
ไม่มีเขามีให้เช่าไหม น่าจะมี
อืมที่มา
นี่ ทหารเนี่ย ครับก็ ดูบรรยากาศนะประมาณตอนนี้ประมาณบ่าย 3นะครับเพื่อนๆก็แดด ไม่แรงแล้ว นะครับเป็นบรรยากาศของ ริมทะเลนะ เดินหาซื้อของไปไว้กินกัน นะครับคนก็ไม่ ได้เยอะนะครับวันนี้เป็นวันหยุดพักผ่อนนะครับแต่ว่า ก็มี เพื่อนๆมา เที่ยวพักผ่อนกันค่อนข้างที่ จะ พอสมควรนะครับ โอ้ตรงนี้มี เช่าเต็นท์เท่าอะไรนะ เดี๋ยวมาหาเสือไปนั่งดีกว่านะครับเพื่อนๆพอดีเราขับรถมาแล้วไม่ได้เตรียมอะไรมา ตรงนี้ก็จะเป็นร้านนวดนะครับ ร้านนวด ก็จะมีแบบ เสื่อมี แบบจุดแคมปิ้งให้เช่าเลยนะ คือเรามาแต่ตัวก็ได้นะครับที่นี่ก็จะมีที่เช่าของน่าจะเป็นของ กองทัพเรือนี่แหละ โอ้ลมเย็นดีนะครับเพื่อนๆบรรยากาศประมาณนี้ ไม่เอาแบบ หาส้มตำหาอะไรมา โคกกันนะโคกมาตำส้มตำกินกันได้นะครับ ดูบรรยากาศครับ ดีมาก สวย หน้านี้น่าจะเป็นเกาะคามนะเกาะคามใหญ่หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับเพื่อนๆ มีที่นั่ง <laughs> ต้องเดินไปดูสักรอบ ไม่มีฝา <laughs> ซื้อน้ำมาไม่มีฝา
เราไม่ได้เอาแก้วมาแก้วเราอยู่บนรถ แก้วเราอยู่บนรถ
ว้าวตรงนี้มีชิงช้าครับ <laughs> ถ่ายรูปอ่ะ โอ้ตัวเล็กเล่นน้ำครับ โอ้ดูบรรยากาศของชายหาดสอนะครับดู ก็ยาวมาเหมือนกันนะยาวอยู่นะแล้วก็ นู้นฝั่งนู้นจะเป็นมีบ้านพักเลยนะ ตรงนี้ เรามาถ่ายรูปกัน บรรยากาศ หาดสอนะครับเพื่อน ครับที่กำลังจะตกอยู่นะมั้ง <laughs> สูงอยู่ไม่ตกง่ายแล้วเนี่ย ไปเดินดูกันนะ บรรยากาศดีมากนะครับเพื่อนที่ หาดสอนะครับ น้ำใสมาก ทะเลใสมากนะครับ เหมาะกับพาเด็กๆมาเดินเล่นนะ มา เล่นน้ำกัน ชายหาดยาวไปถึงนู้นเลยครับยาว ครับฝั่งนู้นก็จะเป็นบ้านพักนะ ฝั่งนู้นมีหาดทรายนะหน้าบ้านพัก โอ้โหสวยเหมือนกันนะจะมีโขดหินนะครับแล้วก็ ตะวัน ยังสูงอยู่นะ โอ้นู้นเป็นเรือ มองไกลๆ เรืออะไรเนาะเรือทหารหรือเปล่าครับ มองไกลๆนะ แดดก็ยังแรงอยู่ครับตอนนี้ประมาณ4 โมงกว่าแล้วนะเพื่อนๆก็ยังมี คนมันเล่นน้ำกันอยู่นะเป็นเด็กๆนะครับ อากาศก็ยังดีลมก็ยังเย็นอยู่นะครับ สวยงามเหมือนกันนะ กำลังสวยนะตัวนี้นะ นะครับก็ที่หาดสอนะครับเพื่อนๆสัตหีบ คนยัง เต็มหาดอยู่นะ นี่ก็ประมาณ5 โมงเย็นแล้วนะครับก็ คนก็ยังเยอะอยู่นะครับเพื่อนๆ หาดใสน่าเล่นน้ำนะ ยังไม่เล่นน้ำ เพื่อนๆก็ บรรยากาศของหาดสอนะครับ ใคร อยากมาพักผ่อนนะครับก็ มาได้นะค่าเข้า20 บาท ค่าบำรุงสถานที่นะครับแล้วก็เป็นริมชายหาดที่ มีที่ให้นั่งพักผ่อนกันเยอะนะแล้วก็จะมี นะครับสอ สวยนะ <laughs> แล้วก็มาถ่ายรูปตรงนี้เช็คอินกันตรงนี้นะ โอเคครับซึ่งมีแคมปิ้งโต๊ะอะไรให้เช่า ราคาก็ไม่ได้แพงนะครับก็เก้าอี้40 บาทนะ ก็เป็นโต๊ะแคมปิ้ง50 บาท ก็จะมีเสื่อมี อะไรให้เช่าเหมือนกันแล้วก็อาหารอร่อยนะที่นี่ ส้มตำอร่อย โอเคครับผม ประมาณนี้กันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้กับ อู่วิ่งจะเที่ยวนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ
เสียง
ใช่มีที่พักให้ด้วย มีร้านอาหาร บ๊ายบายเพื่อนๆบ๊ายบายครับ
แต่ที่อย่างเรื่อง
ไปละบ๊ายบาย บ๊ายบายคุณแม่
จิตโจ
อืม